สวัสดีครับอ้าวมาพบพ้อกับบ่าวต้อยร้อยเมียอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้เบิ่งการแต่งตัวฮู้บ่ครับเฮาสิไปไส อยากฮู้อยู่บ่ครับถ้าอยากฮู้มามาขึ้นไปนำกันเฮาสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิไปไสกันครับอ้าว มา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 เร็ว ไปบ้านนี้เฮา เบิ่งเส้นทางครับเฮาสิไปไสกันบ้านนี้ มื้อนี้วัน อาทิตย์ครับอาทิตย์ที่สิบสามสิงหาคมมาเบิ่งว่าเฮาสิไปไสกันมื้อนี้ครับ ทางเข้าค่อนข้างที่จะลึกลับนะครับ มีป่ามีขวากหนามหลายนะครับ ปลูกหยังน้อแม่ ข้าวโพดบ่ มันกำลังปลูกข้าวโพดครับท่านนี้ ทางที่จะป่าบัดนี้ ไสน้อเฮาบัดเนาะ เดินทางมาฮอดแล้วครับ เลี้ยวขวาครับ คุณอยู่บ่ครับคุณอยู่บ่ ตรงไหนน้อบัดเนาะ บ่ครับคุณบ่ อ่า กันแหน่บ่น้อ อ่ะ บัดนี้เราก็เดินทางมาฮอดแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาค่ำนะครับ ต่อไปเราสิไปเบิ่งภารกิจของเราว่ามื้อนี้ เราสิมาเฮ็ดอิหยังกันนะครับไปมาเบิ่งกันเลย อ่าบัดนี้เราก็มาฮอดแล้วครับเฮามาหยังมื้อนี้มาเบิ่งครับ ห้องปฏิบัติการหยอดเชื้อเห็ดครับ อันนี้ก็คือ โรงเห็ดของโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเฮาสิมาหดน้ำเห็ดนะครับ มาหดน้ำเห็ดมามาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อ่านะครับ มาเบิ่งเห็ดมื้อนี้เฮาจะมาเฮาจะมาหดน้ำเห็ดนะครับ ครับ อ่าเข้าไปเบิ่งก่อนดอกเห็ดก็ได้ครับ ดอกเห็ดเลยเด้อ นี่มื้อนี้เฮาภารกิจเฮา สิมาหดน้ำเห็ด หดน้ำเห็ดมาเก็บเห็ดนะครับ เป็นเห็ดของโรงเรียนท่าหลวงนาคำเฮานะครับ เอาละครับ เอาละครับ การเดินทางของเฮาก็มาฮอดจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือมื้อนี้เฮาสิมาหดน้ำเห็ดแล้วก็มาเก็บเห็ดนะครับ กะ บ่าวต้อยร้อยเมียนะครับกะ คงสินำเสนอการเดินทางมื้อนี้ จุดหมายเฮาก็คือโรงเห็ดโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำนะครับกะขอสวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ